ฝ้ายอ่ะเป็นประเภทที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นรสนิยมเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ต้องมาสมอ้างไปแสดงคู่กับใคร ตอนช่วงนี้ก็หนีไปก่อน
ค่ะ
ก็เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ เพราะว่ามิสแกรนด์ของเราเป็นเวทีประกวดที่มันใช้ความจริงนะ แล้วผมก็รู้นะครับใครจริงใครปลอม แต่ว่าถ้าปลอมแล้วได้เงินแล้วหากินได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าปลอมแล้วเกเรมาใส่ผม ผมก็ไม่ยอมนะเพราะฉะนั้นผมก็ฮึดๆอยู่เหมือนกันนิดหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนได้มีโอกาสได้คุยกับอิงฟ้าบ้างไหมคะเพราะว่าอิงฟ้าเศร้ามากเลยตอนนี้
ได้ คุย เมื่อสักครู่ก็คุยกับอิงฟ้า แล้วก็ทางคนที่แบบนั่นก็บล็อกอิงฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว
หมายถึง
บล็อกทวิตเตอร์มีคนบล็อกทวิตเตอร์เรียบร้อย ก็ฝากแฟนคลับอิงฟ้าถล่มเลยฮะ
หมายถึงปี หมายถึงปีนี้หรือว่าปีที่แล้วคะพี่บ๊อบ
ใครทำอิงฟ้านี่ถึงขนาดโดนนะฮะ
2022หรือ2023พี่บ๊อบครับ
แหมก็คนที่มันนั่นแหละฮะคุณก็เดาได้ว่าใครบล็อกหรือ ไม่เกินอะไรนะไม่เกินความสามารถของแฟนคลับหรอกครับแป๊บเดียวก็รู้แล้วใครบล็อกแต่บล็อกไปจากครับดีแล้วนะฮะเพราะว่า มันคนละระดับกันนะฮะไม่ต้องมาคุยอะไรกันเยอะเจ็บคอ เพราะอิงฟ้าเขาเป็นที่หนึ่งนะแล้วเขาเป็นผู้ช่วยผม เราอย่าไปฟังอันดับ77เลย
ขอโทษแล้ว
ก็ขอโทษก็ขอโทษแต่ว่าอย่าลืมนะเวลาที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น นะหลายครั้งแล้วที่เล่นอะไรแบบเกินขอบเขต นะฮะก็ควรจะแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องแนะนำที่แบบน่ารักพอผิดพลาดขึ้นมาก็บอกว่าอุ้ยมันเป็นนิสัยมันพูดขำๆน้ำพริกเหมือนจะน้ำพริกอะไรน้ำพริกเหมือนตลาดทั่วไปแล้วพอนะพอเรื่องขำๆขำไม่ออกนะบางทีอ่ะคุณขำของคุณแต่คนอื่นก็ไม่ขำด้วยการขำเป็นสิ่งที่ดีฮะแต่ต้องหัวเราะแล้วมีกาลเทศะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเดินไปหา คนชาวบ้านแล้วไปหัวเราะใส่เขาเขาหาว่าบ้านะต้องระวังบุคลิกภาพด้วยนะครับแล้วก็การแนะนำก็น่าจะใช้ประสบการณ์ที่ดีอ่ะ นะฮะในการมาแนะนำเพราะว่าตอนที่คนแนะนำมาประกวดก็แต่งหญิงดี จริตหญิงดีพูดจาเพราะดีอ่ะ
อืม อืม
มันก็ต้องนะ มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครจะเป็นเพศไหนนะเรารับทุกเพศ
อืม
เวทีนี้เปิดกว้างแต่เรารับคนจริงที่เป็นเพศนั้น
อืมอืม
นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าแอคอะไรกันเยอะ นะครับไม่เป็นไรค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอย่าพูดเยอะ
แสดงว่าเขาไม่จริง
นะ ผมไม่รู้แต่เท่าที่ผมสัมผัสมันไม่ใช่ฮะ
เออ
ผมไม่ทราบนะฮะความจริงลึกๆแต่เท่าที่ผมสัมผัส
เออ เออ
และที่เพื่อนนางงามพูดกันว่าเคยมีแฟนอย่างเงี้ยมัน
เออ
ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดมาแล้วแบบเจอกันวันนี้ซะเมื่อไหร่
เออเออ
มีคนเจอกันมาตั้งเยอะตั้งแยะ
เออเออ
นะฮะแล้วก็รู้อยู่คนที่เรียวอ่ะเขาไม่ต้องแอค
เออ
คนที่เรียวเขาไม่ต้องแปลง
เออ
นะฮะถามว่าอิงฟ้าเขาเป็นไหมเขาเป็นแต่เขาต้องตัดผมสั้นแล้วต้องล้วงกระเป๋าตลอดเวลา
เออเออ
เออ จริงๆจริงๆพี่ณวัฒน์
คนที่ overact ส่วนมากเป็นคนที่แสดง
อืม
นะฮะอิงฟ้าเขาบอกเขาเป็นก็เป็น
อ่า
แต่อิงฟ้าต้องเดินเดินแล้วล้วงกระเป๋าแล้วใส่รองเท้าบูทไหม
เออ
แล้วจากผมยาวต้องตัดผมสั้นไหม
เออ
ทุกคนจะคิดว่าสัญลักษณ์เหล่านี้คือแสดงเพศไม่ใช่นะฮะเพศติดตัวมาแต่กำเนิดคือรสนิยม
เออเออ อ่า
มันไม่ใช่การจะมาแสดงสัญลักษณ์
เออ
นะฮะมันไม่มีการแสดงสัญลักษณ์ได้หรอกครับนอกจากว่าความจริงเท่านั้น
อืม
ซึ่งความจริงคุณก็รู้อยู่แก่ตัว
จริงๆพี่ณวัฒน์เสียใจไหมก่อนหน้านี้เรายกเขาในตัวอย่างว่าเขาแม้ไม่ได้มงแต่เขาก็ยัง
ผม
มีงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะบอกเขาว่า ก็ระมัดระวัง ในบางสิ่ง เข้าใจครับว่าเป็นการเติมแสงเพราะที่นี่เป็นบริษัทให้ชาร์จไฟเล่น นะฮะแต่ว่าเวลาเติมแสงก็นึกถึงสถานีไฟฟ้าบ้าง
อืม
นะฮะว่าเขาให้คุณไป นะครับเมื่อเขาให้คุณไปให้แฟนคลับไปก็ไปทำมาหากินกันดีๆนะฮะทุกวันนี้ก็มีงานมีเงินผมก็ไม่ได้ได้ส่วนแบ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรผมดีใจด้วยนะด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อืม
น้ำเพชรผมก็ยังพูดถึงทุกวันนี้นะครับใบเตยก็ยังพูดถึงทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังพูดถึงนะครับเรายังมีความสุขแม้กระทั่งบางคนมันผ่านเข้ามาเศษเสี้ยวเช่นสอดอสไตล์อย่างเงี้ยผ่านเข้ามาเป็นเศษเสี้ยวผมก็ยังพูดถึงและยังไปมาหาสู่ยังเอาแฟนเข้ามาเล่นซีรีส์คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วก็ลึกๆเนี่ยต่อให้สนุกแค่ไหนการแสดงออกในสาธารณะ ต้องมีกาลเทศะ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะฮะอย่างเช่นคุณพระจ่างเนี้ยจะไปทะลึ่งใส่พี่ติ๋มทีวีพูลก็ไม่ถูกจะทะลึ่งใส่ใครก็ทะลึ่งไปถูกไหมฮะอยู่ทีวีพูลจะมาบอกว่าที่ไอ้เรามันแม่เราไปพูดก็ไปพูดกับพี่ติ๋มดิไม่ถูกตบกระเด็นออกมาให้มันรู้ไป เข้าใจไหมอย่าเล่นสถาบันน่ะไม่ใช่ที่ลบหลู่
อืม
คุณจะเล่นกันเองไปตามผับ นะฮะหรือพื้นที่ส่วนตัวอย่าเล่นอย่าเล่นนะฮะผมรู้ว่าทำอะไรกันอยู่แล้วก็สังคมเป็นอย่างนี้จริงๆทำให้สังคมแบบสนใจ
อืม
พอสังคมสนใจข่าวร้ายก็เลยกลายเป็นว่าคนทำดีไม่เหลืออะไร พอเป็นข่าวติดลบ ขึ้นไลฟ์คนดูเป็นหมื่น ใช่ไหมฮะมันก็เป็นอย่างเงี้ยจะโทษใครดีก็ไม่ได้ก็ต้องโทษรสนิยมของพวกเราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย
อืม
นะฮะก็ต้องบอกให้ฟังและเข้าใจว่า สุดท้ายกระแสอยู่ไม่นานนะฮะแต่ว่าการงานจะอยู่กับเราตลอดไปอย่าทิ้งงานครับ
อืม อืมอย่างอิงฟ้าไลฟ์อิงฟ้า
บอสค่ะหลังจากตัวผู้เข้าประกวดได้มาคุยกับบอสหรือว่าตัวอิงฟ้าไหมคะขอโทษ
อิงฟ้าเนี่ยนั่งคุยกันอยู่หมายถึงผมได้คุยกับอิงฟ้าตลอดก็คือตั้งแต่มีปัญหาก็โทรคุยเมื่อเช้าอยู่กรุงเทพแล้วเมื่อสักครู่อยู่ห้องแต่งตัวเดียวกันอยู่แล้วส่วนตัวก็นั่งคุยกันถึงจะรู้ว่ามีคน unfollow อะไรอย่างเงี้ยทวิตนะทวิต
แล้วตัวนางงามผู้เข้าประกวดปีนี้เองนะ
ก็ยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยกันแบบนั่งลงแล้วคุยหรือยืนแล้วคุยไม่แค่เดินผ่านแล้วยิ้ม แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ
อืมอย่างนี้คะแนนจิตวิสัยจะติดลบหนักเข้าไปอีกไหมครับ
บริษัทเราหาคนพร้อมใช้อ่ะ ก็มันก็ตามโจทย์อะครับถ้าเขาพร้อมใช้มันก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมมันก็ยังไม่ได้ นะฮะมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราอ่ะกลัวว่า ส่งไปทำงานที่ไหนแล้วเนี่ยถ้าไม่พอใจสปอนเซอร์ไม่พอใจพรีเซนเตอร์สินค้าแล้ว คือคนเรามันจะพอใจตลอดเวลา 100% เป็นไปไม่ได้นะอย่างเช่นเราไปทำงานแบรนด์แบรนด์หนึ่งเราเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องออกอีเวนต์เขาจะต้องเอาเราไปเก็บตัวเขาจะต้องให้เราเปลี่ยนสภาพเขาจะต้องให้เราพูดตามที่เขาต้องการ และฉันไม่พูดขึ้นมา ฉันไม่เอาฉันไม่สวยแต่ฉันอยากเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ผมหน้าฉันอยากเป็นแมนแมนก็ต้องไปโรลออนเลยครับสำหรับผู้ชาย
อืมสำหรับวันนี้
มันก็ยากนะ
ณวันนี้น้องเขายังได้ไปต่อไหมตามที่พี่ณวัฒน์มองว่า
ไปนะวันนี้ก็ขึ้น
เออ
เอาเป็นว่าไปวันต่อวันแล้วกันนะชีวิต
ก็ดูไปวันต่อวัน
แล้วเหลืออีกตั้ง15 วันกว่าจะตัดสินอีกนะ
เขาไปมันเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็ไปกรุงเทพ <laughs> 100 ดวงก็200,000 คอนฟอยร้อน
ข้างหลังชุมพรชุมพร
ชุมพรอยู่ไหนอะชุมพรเนี่ย
น่าที่เยอะเยอะเยอะอะวะ
อันนี้ 2,000 แต่อันนี้200อันนี้200อันนี้ 2,000 2,000 ระยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับขอบคุณที่วางใจเราแล้วก็อยู่กับเราก็ขอให้ดูแกรนเป็นแกรนดูให้สนุกนะครับแล้วก็ ติดตามกันต่ออีกหลายรอบเหลือเกินที่กรุงเทพรอบห้องดำก็จะมีวันที่ 20 นะครับแล้วก็จะตามด้วย 23 25 26 29 นะครับติดตามกันได้ในทุกๆรอบชุดประจำชาติหมอลำคอนเสิร์ต7คนนะครับ Preliminary และก็ Final Show ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะแกต้องการคนพูดหล่อหรือว่ามีเสน่ห์หรือว่าพูดแล้วดูดีครับ
ต้องการคนพูดที่มีกาลเทศะครับ จริงๆพูดยังไงก็ได้นะครับแต่อย่าโยงไปเรื่องอื่นเลยดีกว่าครับพูดให้เหมาะสมสอนคนให้รู้จักมีมูลค่าในตัวเองและมีมูลค่ากับสถานที่ที่อยู่จะสนุกแค่ไหนยินดีครับแต่ต้องไม่ลดทอนสิทธิและคุณค่าของคนครับ
โอเคค่ะ